สวัสดีครับวันนี้มอ Channel ครับ วันนี้จะมาเล่น Poppy Playtime Chapter สอง เพราะว่า Chapter สอง เป็น beta นะครับ เดี๋ยวกด Chapter หนึ่งก่อนครับ New Game กด New Game ครับ มีฉาก cutscene ให้ดูด้วยครับ น่ารักดีครับ นี่ เขากำลังเล่าเรื่องอยู่ครับแต่ผมไม่รู้นะครับว่าเรื่องอะไรครับ นี่คือวิดีโอครับ โอ้ Poppy ทำไมด้านหลังสว่างจัง Poppy Playtime เขาบอก Poppy ฉันรักคุณ Poppy ราคาห้าร้อยบาท ไม่สิ ราคาน่าจะประมาณหกร้อยเลย Poppy Playtime Playtime ถึงเวลาเล่น เอ้ย ที่นี่มันหมีแสดงว่าเขาจะน่าจะสร้างหมีแน่เลย หัวหมีเยอะมากเลย หัวหมี ไป เริ่ม เริ่มเลย ให้เรามาตรงนี้ครับ นี่ครับ เร็วหน่อยเพื่อน น่านี่ Poppy Playtime Chapter หนึ่ง เข้าใจแล้ว กด F เพื่อ flashlight อ๋อ flashlight สิบห้า Robux ครับ สิบห้า Robux เดี๋ยวผมขอนิดหนึ่งครับ flashlight นิดหนึ่งครับ สิบห้า Robux นิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ขอ flashlight นิดหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้โห flashlight สว่างมากครับ สว่างคือสว่างครับ ปิดไม่ได้ครับ นี่ อี เสียงเหมือนมากเลยครับ แดงเหลือง ชมพูเขียว แดงเหลืองชมพูเขียว แดงใช่ไหม แดง แล้วก็เหลือง ชมพู เขียว Enter โอเคครับ นี่ครับ ใส่นี่ครับ Playtime Playtime ซี โอ และเพจ เป็นที่นะครับ นี่ครับเขาจะสอนเราเรื่องกับแพ็กและสุแต่ทำเหมือนมากนะครับเกมนี้ ให้เล่นเกมเดียวด้วยครับหมายถึงว่าให้เล่นคนเดียวครับเขาหมายถึงว่าให้ดึงของให้อะไรอย่างนี้ได้ครับ ให้ดึงสิ่งของ ด้วยมือ แต่ห้ามไปดึงผู้ช่วย ตอนเราทำเราก็ต้องทำ ขอบคุณ ใช้เก็บแพ็ก โอเคเขาต้องการให้เราใช้ Playtime What the time Playtime นี่ ต้องกดไงเนี่ย ต้องกด E เลยครับ กด E อย่างนี้เลยครับนึกว่าจะมีให้เลยครับ Poppy นี่ นั่นไงครับคุณแจ กดเปิด นี่ครับ สิ่งที่ห้ามทำสิ่งที่ทำสิ่งที่ทำได้ นี่ครับ ตรงนี้นี่ไง กด แล้วก็เดินวน ก็เดินวนเรียบร้อยฮักกี้ถึงกับหายครับ ให้สองมือไปไม่ได้ครับ น่าจะเป็นห้องใหม่ครับ กดอีค้างเลยครับ ไปเลย ฮักกี้ เอ๊ะ จะมาโอเคด้วยเหรอ เสียงดังมากเลยครับ ไม่มีอะไรครับ กด E E อุ้ยเจ็บด้วยครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เสียงดังมากเลยครับ เดี๋ยวก่อนครับ ให้มือเหรอครับ นี่ไงมือ นี่ไง นี่ไงมือ มืออันใหม่ครับ สีแดง กดสองอันเลย เสียงดังมากเลยครับเกม เออ นี่ครับ ตรงนี้ขึ้นได้ ตรงนี้ก็ขึ้นได้ อันนี้อันที่สอง อันที่หนึ่ง โอ้ ก็เดินกดเปิด ตัวนี้ก็เดินขึ้นได้ครับ ช่องแคบมากเลยครับ เดินไปต่อครับ เอ๊ะ นี่คืออะไรครับ ห้อง power ยังทำอะไรไม่ได้ครับ เดินไปต่อเลย เดิน ชึบ ตัวนี้ครับ แล้วก็เดินมา เกมนี้ทำสมจริงนะครับ ได้แล้วครับ แล้วก็ต่อไปครับ จึ๊บ นี่ได้แล้วครับ ตกลืมไปครับ ตกลงมาแล้วก็จะเจ็บวังครับ เสียงดังมากเลยครับ โอ้โห เสียงดังมาก เอ้ย ท่า เฮ้ย น่ารักอ่ะ ตอนนี้เราจะมาใส่ตุ๊กตาครับ ใส่ครับ กำลังสแกนอยู่ครับ ตุ๊กตานี้ได้ อุ้ยฮักกี้ ไม่ ฮุก ไม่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  ไม่จะไม่อะไรจะไม่หันกลับหลัง หันกลับหลังก็เจอแต่ฮักกี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่ไม่ ไม่นะชึบชึบ ไม่นะชึบชึบอึด อึดไม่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 อย่าอย่าตาย ไป ไป อีกเดียว โอเคเรามาจากฮักกี้แนวมองนี่แล้วครับ ลำบากมากก็จะรอดจากฮักกี้ เทปวิดีโอ อ๋อเทปวิดีโอเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวมาหาเทปวิดีโอดูกันก่อนครับนี่ครับ นี่ดูหายากนิดหนึ่งครับ ใส่ เออ one zero zero six คือตัวตัวหนึ่งเหรอ รหัสชื่อว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ศูนย์หกเหรอ ตัวใหม่แน่เลยอะ น่าจะตัวใหม่ครับ อือตายแล้วครับ คนจะตายครับ กำลังเล่าเรื่องให้ฟังอยู่เลยครับ เขากำลังเล่าเรื่องให้ฟังอยู่เลยครับแล้วก็สุดท้ายก็โดน ตัวหนึ่งศูนย์ศูนย์หกฆ่าครับ อยู่ดีก็โดนหนึ่งศูนย์ศูนย์หกฆ่าครับไม่รู้ว่าโดนได้ยังไงครับมันน่าจะโดนมาหาจนโดนครับ โห นี่ chapter หนึ่งได้แล้วครับ จบแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย